มาดูอีกเรื่องหนึ่งนะคะคุณเอก สายไหมนะคะก็พาผู้เสียหายค่ะเข้าแจ้งความจับหัวหน้าแก๊งเกม Five M 888 นะคะคือโอ้โหพฤติกรรมกลุ่มนี้นี่เลวร้ายจริงๆคุณผู้ชมร้ายแรงมากนะคะอ้างตัวเป็นตำรวจด้วยค่ะแล้วก็มีการลวงเด็กนะไปล่วงละเมิดทางเพศด้วยปรากฏว่าสาวไปสาวมาแหมเป็นเพื่อนคนดังแต่ดังในทางไม่ดีนะคะก็คือต้าโอริโอถ้ายังจำกันได้คุณผู้ชมที่ถูกจับแล้วก็เป็นข่าวไปก่อนหน้านี้นะคะซึ่งพฤติกรรมของคนกลุ่มนี้มันไม่ได้แค่รวมกันเล่นเกมนะคะคุณผู้ชมมันมีการกระทำที่เรียกว่าอุกอาจมากหลายเรื่องเลยนะคะเราไปดูคลิปพฤติกรรมบางส่วนของคนกลุ่มนี้กันก่อนค่ะ
มึงกราบดิ มึงกราบดิ เพราะอะไร
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมเป็นการทำร้ายเหยื่อนะคะแล้วก็บังคับให้กราบเท้านะคะให้ก้มลงกราบแบบนี้พอเขากราบก็หัวเราะชอบใจที่สำคัญนะตนเองกับพวกถ่ายรูปถ่ายคลิปกันเอาไว้ด้วยเนี่ยค่ะสุดท้ายหลักฐานมันก็มามัดตัวเองจนได้นะคะนี่เป็นคลิปแค่บางส่วนเท่านั้นของพฤติกรรมของคนกลุ่มนี้ค่ะคุณเอกภพเหลืองประเสริฐนะคะจากสายไหมต้องรอดก็นำทีมมาแจ้งความเลยค่ะที่สภ.เมืองสมุทรปราการนะคะผู้เสียหายเป็นเยาวชนอายุสิบเก้าปีเป็นนักศึกษาปีหนึ่งและนางสาวบีอายุสิบห้าปีนะคะ มาเอาผิดกับนายฟลุกค่ะนายฟลุกเนี่ยอายุยี่สิบสามปีแล้วนะคะเป็นหัวหน้าแก๊งเกม Five M 888 ในพื้นที่สมุทรปราการเป็นเพื่อนสนิทกับนายต้าโอริโอที่โดนจับไปแล้วนั่นเองค่ะเอกภพบอกว่ากรณีนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในผู้เสียหายเข้ามาร้องเรียนที่เพจค่ะเพราะว่าถูกแก๊งเกม Five M เนี่ยนะคะที่ชื่อว่าฟลุกเนี่ยซึ่งอ้างตัวเป็นเพื่อนกับต้าเนี่ยเคยมีปัญหากันในเกมนะคะก็มาตั้งแก๊งอยู่ที่สมุทรปราการแล้วก็มีพฤติกรรมคือยกพวกไปรุมทำร้ายวัยรุ่นหรือใครก็ตามที่ไม่พอใจค่ะโดยผู้เสียหายเนี่ยรู้จักกับนายฟลุกมาได้ สี่ห้า เดือนผ่านกลุ่มเกมใน ไอ จี นะคะแล้วก็เคยมาเจอกันแต่บางครั้งเนี่ยนายฟลุกก็ไม่พอใจค่ะแล้วพอไม่พอใจก็มีการระบายอารมณ์กันเกิดขึ้นนะคะแล้วก็นี่แหละอัดคลิปเอาไว้ด้วยอะค่ะแล้วที่มันหนักมากๆเนี่ยนอกจากทำร้ายร่างกายเยาวชนชายแล้วเนี่ยยังไปข่มขืนวัยรุ่นหญิงอายุสิบห้าปีด้วยค่ะ
เขาเป็นตั้งเป็นแก๊งอยู่ที่สมุทรปราการเนี่ยแล้วก็มีพฤติกรรมยกพวกไปรุมทำร้ายเด็กๆหรือว่าคนที่เขาไม่พอใจนะครับบางคนก็ไปเล่นอยู่ในเกมเขาพอเขาไม่พอใจเนี่ยก็จะยกพวกไปทำร้ายแล้วก็บางคนก็อย่างน้องอย่างเงี้ยก็มารู้จักเขาได้ประมาณ สี่ห้า เดือนรู้จักผ่านกลุ่มใน ไอ จี เราผมก็ไม่รู้จักว่ากลุ่มมันเป็นยังไงนะครับก็รู้จักผ่านกลุ่มใน ไอ จี ก็เข้ามาแล้วก็เคยมาหามามาเจอกันแต่พอวันหนึ่งพอเขาไม่พอใจก็จะทำร้ายบางทีก็ เอ่อแอดคลิปอะให้น้องเผาขนเพชรบางทีก็ให้น้องเอ่อสำเร็จความใคร่โชว์ก็มีนะครับแต่ว่าอันนี้เป็นหนึ่งในหลายๆคนที่ถูกทำร้ายบางคนก็ถูกทำร้ายจนกระทั่งบาดเจ็บสาหัสก็มีนะครับแล้วก็ล่าสุดที่ได้รับแจ้งมาเนี่ยเพจรับแจ้งก็คือเป็นน้องผู้หญิงอายุสิบห้าปีก็ถูก กลุ่มนี้นะครับแก๊งนี้หัวหน้าแก๊งนี้ล่อลวงมาข่มขืนกระทำชำเราที่พื้นที่สมุทรปราการนะครับ
โอ้โห คุณผู้ชมดูพฤติกรรมสิคะ โดยตัวของเหยื่อเนี่ยเล่าว่ารู้จักกับนายฟลุกผ่านเพื่อนนะคะ เพราะว่าเป็นคนที่เล่นเกม Five M เหมือนกัน แล้วพอเล่นเนี่ยมันก็อยากมีพวกไงคุณผู้ชม อยากมีกลุ่มมีแก๊ง ก็เลยไปพูดคุยกันเรื่องเกมค่ะ แล้วก็เลยไปขอเข้าร่วมแก๊ง ตอนนั้นเนี่ยเขาก็ตั้งกลุ่มกันขึ้นมา แจ้งในชื่อกลุ่มบอกว่าเอามาคุยกันเรื่องเล่นเกมนะคะ ก็เลยเข้ามาร่วมด้วย ช่วงที่เข้ามาแรกๆเนี่ยก็ตกใจเหมือนกัน เพราะว่าเห็นคลิปคนถูกทำร้ายค่ะ เพราะว่ากลุ่มคนที่เล่นเกมเนี้ยมันจะเป็นเกมแบบเนี้ยค่ะยกพวกไปตีนะคุณผู้ชม ก็จะรู้สึกเหมือนมีอารมณ์รุนแรง เขาบอกตอนแรกเขาเห็นคลิปเนี่ยเขาก็เข้าใจนะว่าเอออาจจะเป็นเพราะว่าเล่นเกมแล้วมันอินเกินไป แต่หลังจากตนเองเป็นคนถูกตีเองอะค่ะ โดยที่ไม่มีสาเหตุเนี่ยก็ช็อกเหมือนกันนะคะ ถามว่าทำไมในฟลุกและพวกถึงไม่พอใจ เขาบอกว่าน่าจะมาจากที่ผมเนี่ยไม่ทำตามคำสั่ง อย่างเช่น มันมาบังคับให้ผมสูบกัญชา จนควบคุมตัวเองไม่ได้ บังคับให้แก้ผ้าถ่ายคลิปอนาจารจะเอาไปแบล็กเมล แล้วก็เอาคลิปของผมไปลงสื่อโซเชียล แล้วมีรุ่นพี่ผมคนนึงโดนเอามีดจี้คอด้วยนะคะ หลังจากที่พวกเราเนี่ยจะสู้จะฮึดกันขึ้นมาเนี่ยในฟลุกก็บอกว่าพ่อเป็นตำรวจ เวลามีเรื่องเนี่ยก็ไม่มีไม่มีใครทำอะไรเขาได้นะคะ ไม่มีใครดำเนินคดีได้ อย่างก่อนหน้านี้ขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านด่านต่างๆ ก็เห็นจริงๆอะคะว่าเขาผ่านได้แบบไม่ถูกดำเนินคดีทำให้ผู้เสียหายเนี่ยก็เลยกลัวนะคะ ไม่กล้าเอาเรื่องในฟลุกค่ะ
โดนทำร้ายคาบ้านเลยพี่
อะไรมั่งอะ
เขาบังคับทำอะไรบ้าง
ทำอะไรบ้าง
ก็เป็นแบบว่าเป็นกระทืบ
อ่า
กระทืบเตะเตะต่อยตามตัวคือแบบว่าอ่ะอาจจะไม่มีเลือดออกหรืออะไรนะพี่แต่ว่ามันเป็นการแบบเหมือนระบมฟกช้ำภายในร่างกายพี่อ้างว่าบ้านบ้านเลยพ่อเขาเป็นตำรวจหรือไปดูดกัญชาในโรงพักอย่างนี้ใช่ครับ
อ่า พ่อไอ้ฟุกเนี่ยนะ
ก็คือแบบว่าเขาไปที่ไหนอ่ะผ่านด่านที่ไหนเขารอดหมดซึ่งไอในกรณีเนี้ยคือผมอ่ะเคยไปหลับที่โรงแรมกับเขาแล้วไปโดนด่านจับตรงสี่แยกสภรามคำแหง
อืม
เสร็จแล้วอ่ะ เขาก็ดูแบบว่าเหมือนแบบเหมือนผ่านด่านสบายๆเลยอ่ะพี่
อืม
เข้าใจว่าเออทำไมเขาถึงกอดคอกับตำรวจเดินออกมาเลย
อุ้ยกอดคอตำรวจเลยนะคุณผู้ชม นี่ก็เลยทำให้บรรดาเด็กเยาวชนที่ไปมีเรื่องกับเขาอะค่ะ ไม่กล้าที่จะแจ้งความหรือว่าเอาเรื่องนะคะ ทางด้านของเหยื่อนางสาวบีค่ะอายุ สิบห้า ปีเนี่ยน้องบอกว่ารู้จักแก๊งนี้ผ่านเพื่อนเหมือนกันจำได้แม่นเลยวันเกิดเหตุเนี่ยเป็นวันที่ สาม ธันวาคมปีที่แล้ว เป็นวันเกิดของนายฟลุกค่ะ และตัวเธอเดินทางจากบ้านพักที่พัทยาชลบุรีมาเที่ยวกรุงเทพพอดีนายฟลุกก็เลยชวนกันมางานวันเกิดนะคะ ที่จัดขึ้นที่บ้านในพื้นที่สมุทรปราการ และนั่นแหละเธอก็ถูกกระทำชำเราค่ะ แล้วก็ถ่ายคลิปเอาไว้ข่มขู่ด้วยบอกว่าถ้าขัดขืนจะลงโซเชียลนะคะ แล้วก็ยังบอกอีกว่าตำรวจเนี่ยก็ไม่กลัวค่ะทำให้เธอเนี่ยไม่กล้าไปแจ้งความ เรื่องนี้ค่ะท่านพันตำรวจเอกจักริดศรีโรจนากูลนะคะท่านบอกว่ารู้ตัวคนก่อเหตุแล้วล่ะค่ะและฝ่ายสืบก็น่าจะใช้เวลาไม่นานในการติดตามตัวมาได้นะคะส่วนประเด็นที่บอกว่าเป็นตำรวจบ้างละเป็นลูกตำรวจบ้างละสนิทกับตำรวจบ้างละอันนี้เดี๋ยวขอไปตรวจสอบนะคะซึ่งท่านบอกว่าดูในเบื้องต้นนะไม่จริงนะคะคือไม่ได้มีความเกี่ยวข้องและไม่ได้เป็นตำรวจอะแต่เมื่อกี้เหยื่อบอกว่าเดินกอดคอตำรวจอันนี้ก็ต้องฝากท่านไปตรวจสอบให้ด้วยนะคะว่าสนิทกันประเภทไหนต่อมาค่ะคุณผู้ชมชุดสืบสวนสภ.เมืองสมุทรปราการไปรวบตัวนายฟลุกหรือนายพัชระเพชรไพฑูรย์อายุ ยี่สิบสาม ปีหัวหน้าแก๊งมาได้แล้วนะคะเบื้องต้นก็ยอมรับว่าเป็นผู้ก่อเหตุให้การว่าผมเนี่ยเป็นหัวหน้าแก๊งตั้งกลุ่มขึ้นมาแล้วก็ตั้งตัวเป็นหัวหน้าโดยใช้ชื่อว่า Winter แปดแปดแปด แล้วก็ต้องมีเลขแปดค่ะซึ่งเหมือนเป็นเลขโชคดีอย่างเงี้ยค่ะเขาบอกว่าไม่เกี่ยวกับเว็บพนันนะเพราะผมชอบเลขแปดเฉยๆส่วนผู้ที่เสียหายเนี่ยตอนที่ไปบอกว่าผมรู้จักตำรวจหรือเป็นตำรวจเนี่ย ไม่เป็นความจริงเลยนะคะผู้เสียหายอาจจะฟังผิดคิดไปเองหรือเปล่าคือผมเองเนี่ยญาติเป็นตำรวจเยอะคำพูดคำจาผมมันอาจจะเลยฟังเหมือนเจ้าหน้าที่บ้างก็เลยอาจจะทำให้ผู้เสียหายเนี่ยเข้าใจไปแบบนั้นค่ะส่วนภาพสูบกัญชาบนโรงพัก ยอมรับสูบกัญชาจริงแต่ไม่ได้สูบในโรงพักไปสูบบนเรือของตำรวจน้ำมันต่างกันยังไงคะไปสูบในที่ของตำรวจนะคะเขาบอกว่ารู้จักกับต้าโอริโอจริงๆแต่ไม่ถูกกันผมเนี่ยเคยนัดตีกับมันจนเป็นคดีมาแล้วล่าสุดโดนจับได้รอบนี้ก็สำนึกผิดนะเขาบอกเขาขอโทษทุกการกระทำขณะที่ตำรวจก็ไปตรวจสอบโทรศัพท์มือถือแล้วค่ะปรากฏว่าเจอจริงๆหลักฐานที่ถ่ายไว้อะค่ะตอนไปล่วงละเมิดน้องวัยสิบห้าก็เลยมีการแจ้งข้อหาเรื่องการครอบครองสื่อลามกอนาจารของเด็กไปด้วยนะคะโทษจำคุกห้าปีแล้วก็จะมีการแจ้งข้อหาเบื้องต้นกันไปหลังจากนี้ก็จะมีการเรียกสหวิชาชีพมาสอบปากคำเพิ่มเติมในส่วนของเด็กและเยาวชนที่ตกเป็นเหยื่อค่ะส่วนกรณีทำร้ายร่างกายนายเอและข้อหาอื่นๆก็เดี๋ยวรวบรวมพยานหลักฐานแจ้งข้อหาเพิ่มเติมแน่นอนค่ะ
มีทำร้ายแม้กระทั่งเด็ก สิบห้า ปีนะฮะคุณผู้ชมครับ